คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตร ล่างสองสูตรนะครับชนแล้วต้องมา ก็มาจริงๆนะครับงวดนี้นะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเก่าที่ลงให้ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ มาเก้าสี่ เต็มๆนะครับเก้าสี่เต็มๆนะครับ สูตรนี้ ประกอบไปด้วยสองสูตรนะครับ ก็มาเก้าสี่เป็นสูตรเก่าที่ลงให้งวดที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ลุงเนียงก็ได้นำมา ให้ท่านผู้ชมนั้นได้ตามต่อนะครับ เพราะว่าสูตรนี้สถิตินั้น ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด เดินมาแล้วทั้งหมด แปดงวดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่เก้านะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่เก้า ซึ่งสูตรนี้นะครับ ลงให้ ตั้งแต่ งวดที่ออกสองแปดนะครับ งวด วันที่สิบหก เดือนสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งชนแปดก็มาสองแปดนะครับ แล้วก็งวด งวดนี้นะครับ ก็ งวดนี้ ได้สี่เก้าเก้าสี่ นะครับ ก็มา เต็มๆนะครับ ทีนี้เรามาติดตามต่อว่าวิธีตันวิธีการคำนวณเรามาดูกันนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ลุงเนียงจะไม่ อ่าก็คือวิธีการคำนวณเดี๋ยวจะไปดูไปดูไอ้งวดสุดท้ายกันเลยนะครับก็ค่อยค่อยทำให้ดูนะครับนี่จะเป็นเฉพาะผลผลการคำนวณแล้วก็เข้า ตัวไหนเข้ายังไงก็ลุงเนียงจะบอกแค่นี้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เอาบอกบอกวิธีการคำนวณก่อนนะครับ วิธีการคำนวณนะครับก็ตั้ง รางวัลที่หนึ่งลงไปตั้งหกตัวนะครับแล้วก็ เลขท้ายสองตัวล่าง แล้วก็สามตัวหมุนครั้งที่สองหมุนครั้งที่สามแล้วก็หมุนครั้งที่สี่ก็ตั้งลงไปนะครับสูตรที่หนึ่งนั้นให้ใช้ หลักหมื่นสองครั้งบวกกับหลักสิบ บนหนึ่งครั้งบวกกับหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งแล้วก็บวกสามคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็นั่นแหละครับก็คือ อ่า เลขล่างสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองนะครับ ใช้หลักแสนบวกกับหลักร้อยบวกกับ หลักสิบล่างบวกกับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกกับหลัก ร้อย สามตัวหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกกับหลักสิบสามตัวหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกกับหลักร้อยสามตัวหมุนครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกกับหลัก ร้อยสามตัวหมุนครั้งที่สี่หนึ่งครั้งแล้วก็บวกห้าคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกหนึ่งคงที่ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ เอามาดูผลการคำนวณกันเลยนะครับ เดี๋ยวงวดสุด งวดสุดท้ายของงวดนี้นะครับก็ลุงเนียงถึงจะ ทำบวกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เอา สูตรที่หนึ่งผลการคำนวณได้หกนะครับ สูตรที่สองผลการคำนวณได้ศูนย์และก็หนึ่งนะครับ ก็ไม่ชนกันเมื่อไม่ชนกันก็จับวินกันนะครับ เช่นหกศูนย์ ศูนย์หก หกหนึ่ง หนึ่งหกนะครับก็ผลต่อมาสองตัวล่างก็ออกหกศูนย์ก็เข้าหกกับศูนย์นะครับ งวดต่อมานะครับผลการคำนวณสูตรที่หนึ่งได้สองนะครับ สูตรที่สองก็ได้หนึ่งกับสอง สองสูตรชนกันที่ สองนะครับ สอง ชนกันที่เลขสองนะครับ ต่อมาสองตัวล่างก็ออกสี่ สองนะครับก็ มาตามนัดนะครับสองชนที่สองก็มาสองที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เก้านะครับ สูตรที่สองได้แปด เก้าอ้าวสองสูตรชนกันที่ เลขเก้านะครับต่อมาสองตัวล่างก็ออกแปด เก้านะครับก็เข้านะครับก็มา ที่หลักหน่วยอีกนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งผลการคำนวณได้สองนะครับ ได้สอง สูตรที่สองผลการคำนวณได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์กับหนึ่ง สองสูตรไม่ชนกันนะครับเมื่อไม่ชนกันก็จับปินกันเลยนะจับไขว้กันเลยนะครับ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ก็ออกมาก็สองหนึ่งนะครับสองตัวล่างก็ออกสองหนึ่งก็มานะครับตรงๆนะครับ งวดต่อมานะครับผลการคำนวณ สูตรที่หนึ่งได้สี่นะครับ สูตรที่สองผลการคำนวณได้ห้ากับหกนะครับ อ่าสูตรนี้ไม่ชนกันอีกนะครับเมื่อไม่ชนกันทำยังไงครับก็จับคู่เลยจับวินเลยนะครับ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ หก หก สี่ก็มาสี่ หกนะครับ สองตัวล่างออกสี่ หกนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งผลการคำนวณได้แปด สูตรที่สองผลการคำนวณได้เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ สองสูตรชนกันที่แปดนะครับต่อมาสองตัวล่างก็ออก สอง แปดนะครับสอง แปดก็ไม่พลาดอีกนะครับ อ่ะทีนี้มาดู งวดนี้กันนะครับ งวดต่อมานะครับซึ่งเป็นงวดที่ผ่านมาสองวันมานี่เองนะครับ สูตรที่หนึ่งผลการคำนวณได้สี่นะครับ สูตรที่สองผลการคำนวณได้ เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ สองสูตร มีตัวชนกันไหมครับ ไม่มีนะครับก็จับคู่เลยนะครับวินกันเลย สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่นะครับ อันนี้ต้องไปกลับเองนะครับคือลุงเนียงจับตาม ตาม คือจับให้มันง่ายอ่ะแค่แค่จับ สี่ เก้า สี่ ศูนย์นะครับไม่กลับก็ไปกลับกันเองนะครับ ก็ออกมาเป็นตัวกลับนะครับผลการคำนวณ ตัวเลขที่ออกก็คือ เก้า สี่นะครับ เก้า สี่ อ่ะ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูงวด งวดใหม่นะครับงวดงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือน กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เข้าติดกันมาแล้วนะครับสองงวดนะครับสำหรับตั้งแต่เริ่มลงช่องมาสองงวดก็เข้าเลยสองงวดนะครับ อ่าทีนี้มาดูงวดนี้นะครับ ผลการคำนวณลุงเนียงก็เขียนไว้แล้วนะครับ แต่เราจะมาว่าว่าพูดถึงวิธีการคำนวณกันนะครับ อาสูตรที่หนึ่งก็เก้า สองครั้งก็คือแปดนะครับแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหกก็เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามก็เป็นสิบเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด สูตรที่หนึ่งเออสูตรที่สองนะครับ หนึ่งบวกหกก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าก็เป็นสิบหก สิบหกบวกสี่ก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองก็เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองก็เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามก็เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าก็เป็นสามสิบสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสองบวกหนึ่งก็คือสามนะครับ อ่ะดูแล้วเป็นยังไงนะครับ สองสูตรไม่มีตัวชนกันนะครับเมื่อไม่ชนกันนะครับก็จับคู่ไปเลยนะครับเจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ดนะครับ อ้าว เจ็ด สอง เจ็ด สามครับอันนี้ไปกลับเองเลยนะครับไปกลับเลยนะครับ หรือไม่ชอบกลับก็ไม่ต้องกลับ พอ มันออกมาก็ ดวงใครดวงมันนะครับ เป็นงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนกันยา สองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็ นำไปพิจารณาดูนะครับ ก็ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ